สวัสดีค่ะ ร้านเจ๊โมบางกรวยเครื่องรางสายวัดหูช้างแท้ 100% นะคะ วันนี้นะคะแอดมินได้ นำปลัดขิกของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ มาให้พี่ๆได้ชมนะคะ มีพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่มีปลัดขิกของหลวงพ่อตี๋บูชา แล้วก็มีประสบการณ์สามารถแชร์ให้หลายๆท่านนะคะ ได้ทราบประสบการณ์ปลัดขิกของท่านได้นะคะ ฝากคอมเมนต์ได้ค่ะ ก็วันนี้นะคะแอดมินนำปลัดขิกของหลวงพ่อตี๋นะคะ มาให้พี่ๆได้ชมกันค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ทางร้านนะคะ จะเล่นเป็นเครื่องรางที่มีอักขระรอยจารนะคะ อย่างปลัดขิกของหลวงพ่อตี๋เนี่ยก็จะเด่นมากเลยนะคะ ของทางร้านก็คือเป็นเครื่องรางที่ต้องมีติดตู้ไว้ตลอดเลยค่ะ อย่างทางร้านก็จะมีตัวครูไว้บูชานะคะ อย่างตัวที่เอามาให้ชมเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแต่ละเนื้อไม้ที่ตอนนี้ทางร้านมีแบ่งปันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีตั้งแต่เนื้อกะละปังหา เนื้อแกนมุก ไม้งิ้วดำนะคะ ไม้มะยมตายพาย แล้วก็ไม้ละมุดสีดา ไม้พยุงนะคะ แล้วก็จะมีประหลัดที่ออกมาแปลกๆอยู่สองตัวนะคะ ตอนนี้ ก็พี่ๆที่ถามกันมานะคะ โทรเข้ามาถามว่ามีแบบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาชมคลิปนี้กันเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ แอดมินอัดวันประมาณเดือน ต้นเดือนพฤษภาคมนะคะ 2564 ค่ะ ทุกชิ้นนะคะ ก็ยังมีอยู่ที่ร้านค่ะ ก็โทรเข้ามาสอบถามราคาหรืออยากเข้ามาชมก็ ทักมาได้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่วงโควิดนะคะ ถ้าสะดวก รับแบบออนไลน์จะดีกว่าค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินก็จะมาให้ชมเป็นเนื้อกะละปังหาก่อนนะคะ เอาตั้งแต่เนื้อที่ หายากๆกันก่อนเลยนะคะ บางท่านนะคะที่เข้าไปวัดหูช้างในช่วงยุคต้นๆนะคะ เขาก็จะมีพวกเนื้องา เนื้อ กะละปังหาเนี่ยเก็บไว้เยอะนะคะ แต่ถ้ามาในตอนนี้นะคะ อย่างตอนนี้ค่ะ ปี 64 เนี่ย เนื้อกะละปังหานะคะ เนื้องาแทบจะไม่มีให้เห็นเลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วที่ออกมาใหม่ๆก็จะเป็นไม้มะยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกะละปังหากันก่อนนะคะ กะละปังหานะคะ ที่ร้านมีทั้งดำและขาวนะคะ อย่าง2ตัวนี้นะคะ 2ตัวนี้จะเป็นเนื้อกะละปังหาดำค่ะ นี่นะคะ กะละปังหาดำตอนนี้ที่ร้านเหลือ2ตัวนี้เท่านั้นนะคะ ก็ไม่ได้เข้ามานานแล้วนะคะ หลายเดือนแล้ว อย่างตัวนี้นะคะ ที่ร้านเอาไปจับเงินมานะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อให้ลูกค้าได้ บูชาพร้อมใช้เลยนะคะ ก็จะห้อยเอวหรือใส่กระเป๋าก็ได้นะคะ เพราะว่าเครื่องรางแล้วไม่จำกัดนะคะ ว่าจะต้องอาราธนาขึ้นคอนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นอย่างเครื่องรางปลัดขิกนะคะ พ่อค้าแม่ค้าในย่านนี้นะคะ บางกรวยเนี่ยต้องรู้จักกันดีอยู่แล้วของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้าง แล้วก็หลวงปู่กีนะคะ แต่ของหลวงปู่เราหาไม่ได้แล้วนะคะ หลวงปู่กีเพราะว่า ของท่านนะคะ เป็นตำนานไปแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของ หลานของท่านนะคะ คือหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ เป็นหลานของหลวงปู่นะคะ บางท่านอาจจะจำผิดนะคะ หลวงปู่ขีกับหลวงพ่อตี๋นะคะ ชื่ออาจจะคล้ายๆกัน ตัวนี้นะคะจะเป็นเนื้อกะละปังหาดำนะคะ เนี่ยค่ะ ก็อักขระรอยจานของท่านนะคะ ก็จะเด่นแล้วก็จะไม่เหมือนใครนะคะ ถ้าส่องดูแล้วก็จะมีเสน่ห์ค่ะ อันนี้จะเป็นกระปังหาดำนะคะ ส่วนกระปังหาขาวก็ยังพอมีให้บูชานะคะ กระปังหาขาวนะคะ จะหายากกว่ากระปังหาดำค่ะ นี่นะคะ ที่ผ่านมือแอดมินมานะคะ สองตัวนี้ถือว่าสวยสมบูรณ์มากๆนะคะ กระปังหานะคะ ก็เป็นของทนสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวนะคะ ปกติแล้วถ้าไม่จานหรือไม่เสกเขาก็นิยมนำมาเป็นเครื่องรางกันอยู่แล้วนะคะ แต่สองตัวนี้หลวงพ่อตี๋ท่านเสกแล้วก็จานนะคะ ก็จะเด่นในเรื่องเจรจาค้าขายหรือการงานนะคะ แอดมินก็จะแนะนำเป็นปลัดขิกหรือโยนีของท่านค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นกระปังหาขาวค่ะ เห็นไหมคะ อักขระรอยจานชัดเจนนะคะ ของหลวงพ่อตี๋นะคะ ต้องมีอักขระรอยจานแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นเนื้อแกนมุกค่ะ ที่เป็นของที่ค่อนข้างหายากเลยนะคะ ถ้าคนที่เข้าไปแรกๆนะคะ จะต้องมีแน่นอนค่ะ แต่ก็ออกน้อยมากๆค่ะ ไม่ค่อยได้ผ่านตานะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อแกนมุกนะคะ บางท่านก็จะมีเป็นเนื้อมุก เนื้อมุกจะสวยมาก แต่หายากค่ะ อันนี้จะเป็นแกนมุกนะคะ เห็นไหมคะ อย่างตัวที่แอดมินนำไปเลี่ยมแล้วนะคะ ก็เพื่อว่า ให้พี่ๆนะคะได้เอาไปบูชาได้เลย ตัวนี้นะคะที่เอาไปเลี่ยมไม่ได้มีรอยแตกหรือลานอะไรนะคะ พอดีช่วงนั้นนะคะ มีส่งงานเลี่ยมก็เลยเอาไปเลี่ยมไว้ตัวหนึ่งนะคะ แต่ตัวนี้นะคะที่เราไม่ได้ไปเลี่ยมเพราะว่า ค่อนข้างจะสวยเลยค่ะ เวลาถ่ายแบบนี้นะคะ สีแดงนี่นะคะเป็นหมึกนะคะ หมึกที่หลวงพ่อท่านจานก่อนนะคะ แล้วท่านก็จะลงเหล็กจานที่หลัง เพราะว่า เห็นว่าเนื้อแกนมุกนะคะ เวลาจานลงไปแล้วอ่ะมันจะขาวก็คือมันจะมองไม่เห็นนะคะ ท่านก็เลยจะลงสีไว้ก่อนนี้ค่ะ ลงเมจิกไว้ก่อน แล้วก็จานลงไปทับไปนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อแกนมุกค่ะ ก็จะเหลือ2ตัวนี้นะคะ แล้วก็ อีกเนื้อไม้หนึ่งนะคะ ที่หลายท่านนิยมกันนะคะ ก็จะเป็นไม้พยุงค่ะ ไม้พยุงนะคะ แค่ชื่อนะคะ ก็เป็นมงคลแล้วนะคะ อันนี้ นี่นะคะ เป็นไม้พยุงค่ะ เห็นไหมคะ อักขระรอยจานก็จะคมชัดอย่างนี้เลยนะคะ ของหลวงพ่อตี๋ ท่านก็จะจานเยอะค่ะ ก็มีทั้งตัวสั้นแล้วก็ตัวยาวนะคะ เนี่ยค่ะ ท้ายประหลัดของหลวงพ่อตี๋นะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ถ้าหลวงพ่อตี๋ท่านก็จะจานปิโยนะคะ ปิโยเทวามนุสสานังนะคะ อันนี้ ก็จะเป็นยันประจำตัวท่านเลยนะคะ ก็จะจานที่ท้ายประหลัดแบบนี้ค่ะ บางตัวไม่มีก็ไม่มีปัญหานะคะ เราดูที่อักขระรอยจานตามตัวอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อ ไม้พยุงนะคะ แล้วก็จะมีไม้ละมุดค่ะ อันนี้จะเป็นไม้ละมุดสีดานะคะ ตัวนี้เป็นสีทูโทนค่ะ ยังไม่มีเจ้าของนะคะ เนื้อคู่ยังไม่มารับค่ะ เครื่องรางมักเลือกเจ้าของนะคะ แต่ละชิ้นบางอย่างก็อยู่กับแอดมินนานมากนะคะ เป็นปีๆ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็สวยค่ะ เห็นไหมคะ สวยสมบูรณ์ ตัวนี้เป็นไม้ละมุดสีดานะคะ จานท้ายประหลัดปิโยนะคะ อันนี้ เห็นไหมคะ อักขระรอยจานคมชัดเจนนะคะ ของหลวงพ่อตี๋นะคะ ถ้าได้ส่องใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะ อักขระรอยจานจะเห็นชัดมากๆนะคะ เป็นอักขระขอมค่ะ ก็พุทธคุณด้านเมตตาค้าขายเนี่ยดีมากเลยนะคะ แอดมินก็ขายของได้ทุกวันนะคะ มีลูกค้าเข้ามาเมตตาเยอะค่ะ นี่นะคะ ถ้าด้านค้าขายแล้วยกให้เลยค่ะ แต่ลูกศิษย์ลูกหาเขาก็บอกว่าด้านแคล้วคลาดนะคะ เมตตามหานิยม แคล้วคลาดก็ดีด้วยนะคะ ปลัดขิกของท่านค่ะ อันนี้ ตัวนี้นะคะเป็นไม้ละมุดสีดาค่ะ แล้วก็จะมีเป็นไม้มะยมตายพายนะคะ อันนี้ ก็จะเป็นของ หลวงพ่อตี๋เช่นเดียวกันค่ะ ทางร้านก็จะเล่นสายเดียวนะคะ มั่นใจได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไม้มะยมตายพายนะคะ สวยมากๆค่ะ อักขระรอยจานเดียวกันเลยนะคะ ถ้าของท่านนี่จะ ถ้าท่านใดนะคะ ถือของแท้ไว้ในมือนะคะ สามารถส่องอักขระรอยจานได้เลย นี่นะคะ สวยมากๆ ถ้าเป็นของวัดหูช้างก็จะจานประมาณนี้นะคะ จานเยอะแล้วก็สวยมีเสน่ห์ค่ะ ถ้าส่องแล้วไม่มีเสน่ห์นะคะ อันนั้นก็อาจจะเป็นของปลอมนะคะ เพราะว่าของปลอมก็ออกมาเยอะนะคะ แล้วก็จะได้มาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ จะเป็นไม้งิ้วดำค่ะ อันนี้เป็นไม้พญางิ้วดำเลยนะคะ สวยมากๆค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะ ตัวเนี้ย ไม้งิ้วดำตัวเนี้ยคือ ออกมันๆนะคะ ถ้า แอดมินดูไม่เป็นนะคะ ถ้าดูไม่เป็นก็จะคิดว่าเป็นกัลปังหาเลย แต่ว่าคือรอยจานมันไม่เป็นขาวอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันดำไปเลย ก็จะเป็นไม้งิ้วดำนะคะ อันนี้ ได้มา2ตัวค่ะ ตอนนี้ไม้งิ้วดำที่ร้านเหลือ2ตัวเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ สวยค่ะ จานชัดมีปิโยทั้ง2ตัวนะคะ กล้องอาจจะไม่ชัดนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ ถ้าท่านใดอยากชมชัดๆนะคะ สามารถแอดไลน์มาหาแอดมินได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0969709842 ค่ะ แอดมินก็จะถ่ายให้ชมชัดๆนะคะ ส่วนเครื่องรางนะคะ ที่เป็นปลัดขิกนะคะ ที่ว่าอาจจะเป็นของแปลกนะคะ หายากก็จะเป็น2ตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ เป็นปลัดขิกลิงเกาะนะคะ ปลัดขิกลิงเกาะเคยผ่านมือมาตัว2ตัวเนี่ยค่ะ แต่ แล้วก็จะมีปลัดขิกนางควรนะคะ นี่ เห็นไหมคะ อักขระรอยจานก็ของหลวงพ่อตี๋นะคะ เราดูที่อักขระรอยจานนะคะ เห็นไหมคะ ทางเพจรับประกันแท้ทุกชิ้นนะคะ เช่ากับเรามั่นใจได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะปลัดขิกก็เหลือแค่นี้นะคะ ก็จะมีเป็นไม้พยุง ไม้พยุงนะคะ แล้วก็ไม้พยุง ไม้งิ้วดำ แล้วก็ไม้ละมุดสีดา ไม้มะยมตายพายนะคะ เนื้อแกนมุก กัลปังหาขาว กัลปังหาดำนะคะ มีประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ท่านใดที่สนใจเช่าบูชาอยากหาเครื่องรางที่เด่นด้านเมตตามหานิยม ค้าขายเจรจานะคะ ก็บูชาปลัดขิกของท่านได้ค่ะ ต้นสายของท่านนะคะ ก็คือหลวงปู่กีวัดหูช้างนะคะ หลวงปู่กีวัดหูช้าง พี่ๆท่านใดที่อยากศึกษาหาข้อมูลนะคะ ลองเปิด Google ดูก็ได้นะคะ ว่าพิมพ์ว่าหลวงปู่กีวัดหูช้างนะคะ ก็จะขึ้นนะคะ ท่านเป็น1 ใน 4 ของตำนานปลัดขิกเมืองไทยนะคะ หลวงพ่อตี๋นะคะ ท่านก็สืบตำราหรือท่านเป็นหลานแท้ๆอะค่ะ ก็ได้วิชามาเต็มๆนะคะ จับมือกันเขียนนี้ค่ะ ก็พุทธคุณต้องเข้มขลังแน่นอนค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ อยากศึกษาเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามแอดมินได้ค่ะ ที่เบอร์ 0969709842 นะคะ ถ้าวันนี้นะคะแอดมินก็ขอขอบพระคุณมากค่ะ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดหรือติดขัดตรงไหนก็ขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ขอให้พี่ๆทุกท่านนะคะ โชคดีบารมีหลวงปู่ขีหลวงพ่อตี๋คุ้มครองให้โชคดีนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ วันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ